ษาพ่อแม่พี่น้องเขาเด้อปูที่ผมปูที่ปากขาวเด้อ
สวัสดีค่ะมาพบมาบอกกับมนทการอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ
ท่านที่บูชาเหรียญผู้ที่ปากขาวสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่นี่นะครับ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะคะแอดก็ได้มาเกาะติดอยู่ที่วัดกุดแห่เนาะค่ะ
เหรียญศักดิ์สิทธิ์ตั้งพอจุดมานั่งยึดโต๊ะ
มื้อนี้นะคะก็มีผู้คนที่เขามา
ข้างในเนาะครับเนาะ
อยู่ที่วัดกุดแห่เรื่อยๆนะคะกับ
เอาไปบันทึก ไป
มีแต่ผู้ที่เพิ่นโชคดีนะคะทั้งนั้นเด้อค่ะท่านผู้ชมที่แอดถามเบิ่งนะคะ
รถไปล่าไปท่านไหนเฮ้าระลึกนึกหาเพิ่นเฮ้าก็
นี่นะคะ
นั่นพอเปิดเป็นว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
แต่ละคนก็มาหยิบนะคะ มาหยิบลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะบางคนก็ไปไหว้ ขอโชคนะคะไปหรือว่าจะเป็นเสี่ยงเซียมซี่อยู่ที่นา
กับ เดินรถเดินเรือไปไหนก็คุ้มครองตลอดครับหลวงพ่อตู้
ศาลปู่ชีปะขาวแล้วเพิ่นก็จะมาหยิบลอตเตอรี่ไว้คนละใบสองใบนะคะ
เออ
หรือว่าบางคน
แล้วเขาก็มาหาสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เพิ่นก็จะมีตัวเลขอยู่ในใจอยู่แล้วเพิ่นก็มาหยิบไว้มาขอ
วัดกุดแฮ
มาไหว้ขอพรน้ำปู่ชีปะขาวอีก
วนารามวัดกุดแฮ แต่ก่อนก็เป็นป่าย่างเป็นวัด
ครั้งนะคะเพิ่นก็จะ
โบราณได้โดนมากแล้วล่ะ
มีแผงลอตเตอรี่หลายนะคะคึกคัก
บ่ฮัดจะเริ่มรุ่งเรือง
ก็คือแผงลอตเตอรี่นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
บัดนี้ พระอาจารย์ธรรมนูญราคา
นี่นะคะอยู่ในบริเวณวัดค่ะสถานที่ในวัดนี่กะ
พระอาจารย์ตรงเพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างเพิ่นให้พาจะเริ่มรุ่งเรือง
กว้างขวางนะคะร่มรื่นค่ะต้นไม้หลายบ่อฮอด เดี๋ยวแอดจะพาลงไปนะคะ ลงไปทางด้าน จระเข้นะคะ รูปปั้นจระเข้เนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมทางด้าน นี่นะคะ จะเป็นสถานที่ สร้างนะคะสร้าง จระเข้เนาะค่ะผู้คนก็จะมาส่องตัวเลขนะคะจุดจุดนี้ค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาไปเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่า จระเข้สองตัวนี่เพิ่นสร้างตะกอนแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งนะคะ ว่าเพิ่นพากันเห็นตัวเลขตัวใดนะคะ ฝั่งนี้ก็กำลังส่องเนาะค่ะฝั่งด้านโน้นก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะเพิ่นก็กำลังส่องกันนะคะ เดี๋ยวอาจจะพาถามได้ค่ะว่าเพิ่นเห็นตัวใดกัน นี่นะคะ การส่องเพิ่นก็สิส่องอยู่ที่ปากหรือว่าส่องอยู่ที่ตานะคะ อันนี้ก็ ดวงไผดวงมันนำเนาะค่ะ เพราะว่าปู่เพิ่นก็อาจจะให้โชคนะคะ แต่แอดเห็นแล้วค่ะ เห็น เพิ่นกำลังซี้บอกกันแล้วค่ะ น่าจะเห็นตัวเลขแล้วนะคะ คุณแม่เห็นไปจ้า เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ ได้ยินสามสามแล้วค่ะ กำลังส่องนะคะคุณแม่เพิ่นกำลังส่องกัน เห็นบ่ฮะอีหล่าเห็นบ่ลูกไม่เห็นบ่คุณแม่เห็นบ่จ้า
บัวบัวแม่เขาบ่เห็นอืมบัว
บ่เห็นบ่ค่ะ
ตามตาไปนะ
เห็นบ่จ้าคุณเบิ่งคักแท้
โอ้ยก็บ่เห็น
<laughs> เพื่อเพิ่นจะ
ทำให้ลูกหลานได้ให้ได้มาเฮ็ดมาสร้างน้ำก็ให้เห็นสตัว
เออ เห็นไปจ้าคือเห็นสี่บอกกันอยู่ทางไหน
พอย่างเขามาข่อยต่ำตึก
โอ้ทางพุ่นเพิ่นเห็นแล้วไปเบิ่งก่อนค่ะเพิ่นว่าเห็นแต่ว่าทางพุ่นย่างมาต่ำตึกเลยนะคะ
ตาตา ได้สร้าง เบิ่งกันหนึ่งก็คือสามเบิ่งกันหนึ่งก็คือห้าแต่ตัวนี้มันเป็นศูนย์ห้าเพราะว่ามันศูนย์ห้าเลขนี่นะ
โอ้เห็นตัวใดก็จ้า
ตาข่อยเห็นศูนย์ห้า
เห็นศูนย์หาติจ้าเห็นอยู่ตรงใดจ้านั่นบ่ที่คุณพ่อเพิ่นกำลังลูบอยู่หั่นบ่จ้า
นี่ละย่างเขามาเห็นต่ำตาก็เลยมาลูบเพิ่นก็เลยมาลูบน้ำ
อ๋อย่างเข้ามานี่บ่ได้สังเกตแต่ว่าตา
บ่บ่ได้สังเกตเหลียวไปว่ามันต่ำเอ้าคือเลขห้าแท้ว่าซั่น
อ๋อปานนี้เพิ่นก็เลยมาเบิ่งนำติจ้า
ก็เลยมาเบิ่งเพิ่นก็เลยมาห่มเบิ่งน้ำแม่แต่เราก็เลยว่าเบิ่งว่ามันเห็นคือกันกับแม่บ่ซั่นเด้
อ๋อพากันเห็นบ่จ้าเห็นเห็นคือเพิ่นบ่เห็นคือคุณแม่เห็นบ่จ้า
เห็นอยู่เราก็เห็นอยู่แต่ว่าเราเห็นว่าผู้ดีว่าเป็นสามผู้นี้
อ๋อ ห้า
ห้า
แต่ว่าเลขสามกับเลขห้าก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
จ้า
มันสิบังอยู่ แต่ว่าย่างเข้ามานี่บ่ความรู้สึกแม่นี่เป็นห้าโลดบ่เป็นสาม
เป็นห้าเลยติจ้า
อืมในความรู้สึกแม่นี่คือว่าย่างเข้ามานี่เห็นเลยว่าคือห้า
ค่ะ
รับเบิ่งไปโดนๆอธิษฐานไปอธิษฐานมา มาอีกนี่เลขศูนย์ตัวนี้คือศูนย์ห้าหรือศูนย์สามก็ได้เด้อ
อ๋อตำตาก่อน
ก็บ่รู้ว่าตาไผตามันละ
ค่ะตำตาก่อนคือเลขห้าแม่นบ่จ้า
แม่นแม่น
แล้วก็เลยมาอธิษฐานต่ออีกเพิ่นก็เลยเห็นให้เห็นเลขศูนย์
แม่นนี่เห็นเห็นหานี่นี่
อ๋อนี่นะคะคุณแม่เพิ่นว่า
ศูนย์แล้วนี่ ศูนย์นี่บ่ศูนย์สามกับศูนย์ห้า
ตำตาแล้วก่อนคือเลขห้าแล้วอธิษฐานเห็นเลขศูนย์
สิคิวบ่คิวก็บ่รู้แต่ว่าก็ตามตาที่แม่เห็น
ค่ะ
นี่นะ
อันนี้ก็
นี่
ที่เราเห็นเนาะค่ะก็บ่แน่เด้อเนาะค่ะเฮามาไหว้มาขอพรจากปู่
จ้าจ้า แล้วทั้งเทิงนี่ก็แม่นนี่เทิงนี่ตรงเทิงนี่ขอพรทองยานี่ตรงเทิงนี่มันตัวน้อย แต่ข้างตรงนี้มันสิเห็นตัวใหญ่ หาคือเก่า นี่
ตัวใดจ้าทั้งเครื่องโอ้ตัวเดียวกัน
ศูนย์ห้าคือกัน เห็นหาคือเก่าแมน
แต่ว่ามันแห่งสิตัวน้อยตัวใหญ่
มันสิตัวน้อยตัวใหญ่แต่ถ้าพ่อว่าสิเปลี่ยนไปเป็นแปดก็ได้นี่ แมนแมนตัดพ่อเห็นเป็นแปดบ่แปดห้าหรือศูนย์ห้าเออฮันล่ะ
โอ้คุณพ่อแล้วว่าแปดหาคัก
สิให้เห็นจะก็เห็นไว้ตาก็ได้ สี่
ศูนย์ห้าแปดห้าเนาะ
นี่ละนี่นี่นี่ละตานี่นี่นี่
คุณตาแล้วว่าแปดคักๆว่าซั่น
เนี่ยเห็นแปดห้าอืม ตัวน้อย
อันนี้เลขหาคักๆเนี่ย
แมน
แม่นอยู่เห็นแล้วมัน
ข้างเทิงนี่มันสิตัวน้อยข้างลมนี่มันสิตัวใหญ่
โอ้เห็นแล้วว่าซั่นเริ่มเห็นหลายคนแล้วค่ะตอนแรก
แมนอ่าเออ
เห็นคุณแม่เราเห็นคนเดียวนะคะ
น่ะเห็นผู้เดียวย่างเข้ามาตอนแรกบ่มีคนเด้
อ๋อ
บัดนี้อั่นพ่อเราเลยว่าอันตัวนั่นก็คิ้วว่าซั่นไปเบิ่งตัวนั่นเหรอแม่ก็เลยย่างมาตัวนี้เพราะว่าตัวนี้คนบ่มี
อ๋อ เพราะว่าแต่ตอนนี้อ๋อตอนนี้มีสองโตเนาะจ้ะ
แมน
เพราะว่า
เพราะว่าแม่สิเลี้ยงคิ้วเบิ่งตัวนั่นมันคือคนหลายแท้
ก็เลยย่างมาตัวนี้
อันเพิ่นก็เลยว่าตัวนั่นก็คิ้วว่าซั่นก็เลยมาตัวนี้ล่ะเอาตัวนี้ล่ะซั่นดอกก็เลยว่าย่างเข้ามาก็ต่ำต้นตะก้อนนี้ก่อน
อ๋อจ้าจ้า อืมหากก็บ่ได้สังเกตยากติ
อืม บ่ได้สังเกตยากก็เลยมาพิจารณาเบิ่งผู้เดียวว่าก็ละลังมันลังมา
นี่นี่นี่
ก็เลยเว้าให้เพิ่นฟังเพิ่นก็เห็นคือข่อยบ่ก็เลยว่า
โอ้แปดห้า
เห็นคือข่อยบ่จ้า
แต่ว่าสามข่อย ข่อย
นี่
คุณ
เห็นสองตัวแปดหา
คุณยายแล้วก็เห็นแปดห้า
นี่แต่ว่าเลขห้าสัตว์แต่มันตัวน้อยแต่ข้างล่างนี่มันจะตัวใหญ่กว่า
อืม อันนี้อันแปดนี่ก็ชัดอยู่นี่
อืม
หานี่ก็ชัดอยู่นี่
โอ้เลขหาชัดอีหลีจ้ะ
อืม อืมเอาเอาโชคให้โชคมันเด้อได้เฮ็ดได้สร้าง
นะคะท่านผู้ชมโอ้เหลี่ยมนะคะ มันเหลี่ยมแอดต้องขอโทษขออภัยนะคะ
มาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลมาเฮ็ดมาสร้าง
มันแดดนะคะ มันสะท้อนมันเลยเหลี่ยมนะคะเอาตามคำเว้าของคุณแม่คุณตาคุณยายนี่แหละค่ะท่านผู้ชม
จ้ะ
เพิ่นเห็นแปดห้ากับศูนย์ห้านะคะ
พิจารณาเบิ่งผู้ใดเห็นตัวใดก็ได้
ขยายเบิ่งตัวนี้ด้วยเนี่ยขยายเบิ่งตัวนี้ก่อนเนี่ย แล้วก็มาขยายเบิ่งตัวนี้ก่อนดู
อืมเบิ่งบ่เป็นคือกันก็งงอยู่ไปยืนอยู่ตรงนั้นมันคนมันหลายเนาะเข้าบ่ได้
ก็เลยยางมาตอนนี้ก็ต่ำเลยนะคะต่ำตาเพิ่นเลยเนาะค่ะ
ก็เลยย่างมาตัวนี้เพิ่นว่าตัวนี้ก็คิ้วว่าซั่นก็เลยย่างมากับมาลูกอยู่ผู้เดียว มากวางมาไก่ขอโซกขอหมานเด้อจะได้มาเฮ็ดมาสร้างหนูมาแต่คนพิสัยจ้ะจ้ะทำทำกุศลสวนมนต์ให้แจ้งสว่างเขามีบุญวาสนาน้ำกันก็ได้เฮ็ดได้สร้างเด้อปู่เอ้ยอืมแสวงโชคแสวงลาภหาโชคหาลาภ
ผู้ใดก็มาแสวงหาตัวเลขเนาะจ้าตัวเลขนำโชคเนาะ
อยู่ไกลปานใดก็มา แม่น
เฮากะ
อ่ามีดวงค้ำกันก็ให้ได้
อาศัยพึ่งเพิ่งเรื่องทั้งนี้ล่ะเนาะจ้านำตัวเลขนี่ล่ะ
แม่น แม่นบ่ได้มาก็ซื้ออยู่แล้วนะเลขนี่นะซื้อตลอดซื้อทุกงวด
จ้า อัน อันนี้แฮงมากับโตเนาะจ้า
แม่ เห็นในคลิปก็เห็นดีอยู่ดอกแต่ว่าอยากมาด้วยตัวเอง
ค่ะ เนาะค่ะ
อยากมาสัมผัสมาแต่พลพิสัยค่ะ
มาแต่ไสก็จ้า มาแต่โพนพิสัยเนาะค่ะ แต่ที่คุณแม่มั่นใจตัวเลขที่เห็นนี่ตัวใดจ้ะ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าเนาะ
อืม
แต่หมู่คุณตาเพิ่นกะเห็นข้างบนเป็นหนึ่งแปดห้า
ข้างบนแม่ก็เห็น ก็เลยเห็นสองหมองอยู่แต่ว่ามันตัวน้อยก็เลย
ค่ะ ค่ะ
สนใจแต่ตัวใหญ่ๆมาเบิ่งมันก็คือตัวเดียวกัน
ค่ะ
เบิ่งพี่เห็นเห็นต้นสาม
ศูนย์ห้ากับแปดห้าเนาะค่ะเนาะ
เดียวกัน แม่น เพราะว่าศูนย์มันสิมันสิบังอยู่นะ
ค่ะ
มันสิบังมันสิอาจสิเกี่ยวเป็นแปดก็ได้ เห็นคือกันบ่จ้า
คุณตาแล้วลูบแล้วลูบอีกนะคะเราจะเอาซัดๆว่าสั่นค่ะ คุณตาให้เป็นสีแดงจึ้งครึ่งแล้วเนาะ
อันนี้เขาว่าเขาว่าเลขสี่น่ะตัวเนี้ย
ศูนย์ห้าบ่เลข แปดบ่ชัดพอศูนย์
เป็นล่างเป็นบนบ่ เอาไหมลูก เอาไหมลูกปู่ย่าเอ้ยช่วยลูกช่วยหลานมาไก่มาแต่สวนกูหาคนเดียว
โอ้คุณตามาแต่สุวรรณคูหาที่จ้า
ครับ
เดี๋ยวคุณตาเรากำลังหาอยู่นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเราก็เห็นแปดหาแล้วเนาะค่ะเรากำลังหาอีก
ใช่ชื่ออะไรนั่น
มลทกาญพารวยค่ะสวัสดีค่ะ
มตการมันจะชัดอยู่ จ้าดีจ้า เอฟซี
เอา
จ้าคุณแม่มาแต่ไสจ้า
รู้รู้ว่าจะอายุมาจากปากช่องจ้ะ
เห็นไหมบอกเห็นไหมบอก
ปากช่องนะคะ
จ้ะ โคราชนั่นแหละ
จ้าเอาคุณแม่มาเบิงมาเบิงเพื่อจะมีโชค แต่เพิ่นกับมีผู้เห็นศูนย์ห้าแปดห้าแล้วคุณแม่เห็นบ่จ้า
แล้ววันนี้ไปไหน
อยู่ทางคุณละจ้านั่นละอยู่นั่นตอนนั้นเห็นอยู่จระเข้ตอนนั้น
จ้ะ
พากันอยู่คนละโตจ้า
ไปเด้อหลีคือเก่าเด้อหา
อันนี้ก็สามงามทั้งงามมาเนี่ย
งามบ่แม่
อืมสามงาม
นี่สาม
สามเออลังเทือก็คือแปดนี่
แปดอยู่ตรงนี้
จ้า
นี่แปด
แปด
นี่ห้า
แม่นอยู่จ้างามอยู่เนาะ
นี่
เห็นโอ้มันเหลี่ยมนะคะเอาตามคุณคุณแม่เพิ่นบอกเลยค่ะท่านผู้ชมกล่องมันอาจจะเหลี่ยม
แปด เห็นแปดพอเห็นนี่
ค่ะ
แปดเหรอ
เออหกแปด นี่หกอันนี้แปดพอเห็นอันนี้สามบักใหญ่นี่ นี่หกแปด
สาม สามหกแปดอู้คุณแม่เราเอาสามตัวเลยเราไปแล้วค่ะหาลอตเตอรี่แล้วค่ะ เราไปแล้วนะคะเราไป หยิบลอตเตอรี่แล้วค่ะเราเห็นบักคูโมนะคะเราเห็นสามหกแปดค่ะก็มีผู้เห็นแปดห้านะคะและก็จะเห็นศูนย์ห้าค่ะ นี่นะคะก็เป็น ตัวเลขนะคะที่ นักแสวงโชคนะคะนักแสวงโชคนัก สายบุญเนาะค่ะที่ได้มารวมทำบุญอยู่ที่วัดกุดแฮในมือนี้นะคะเพิ่นก็ มา หาตัวเลขซองตัวเลขอยู่จระเข้เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็มีคนเห็นมีคุณยายนะคะก็มาจากสารทิศเนาะค่ะอาจจะเห็นคือกันแน่บ่คือกันแน่เนาะค่ะ แต่ส่วนมากเสียงส่วนมากนะคะเพิ่นก็จะเห็น สามหกแปด ศูนย์ห้าแปดห้านะคะท่านผู้ชม นี่นะคะแอดกะจะนำตัวเลขนี่แหละค่ะตัวเลขที่ คุณแม่คุณตาคุณยายเพิ่นเห็น นี่ค่ะ เพิ่นเห็นตัวเลขอยุดจระเข้นะคะมานำเสนอท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะผิดถูกกายาวากันเด้อค่ะถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ